สวัสดีครับ
ค่ะ ได้ติดตามในเรื่องราวของทางด้าน flow fund flow ไหมคะว่าวันนี้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบอย่างไรนะคะในส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะคะ
โดยเบื้องต้นนะครับ ก็คงจะยังลบอยู่นะครับ ก็สถานการณ์ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เงินทุนก็ยังไหลออกอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ เราก็รอลุ้นยอดสุทธิจริงๆสิ้นวันอีกทีนึงนะครับ
อืม
แต่ว่าโดยเบื้องต้นตอนนี้พอเงินทุนไหลออกอย่างที่บอกครับเซ็ตก็น่าจะลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เซ็ตปิดที่
เพราะฉะนั้น
1,290 จุดลงไป 6 จุดนะคะ บริเวณนี้จะต้องใช้กลยุทธ์อะไรคะ
จริงๆสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังรอนะครับคราวที่แล้วที่ มีคุยกับพี่ม่อนนะครับ ก็ลดพอร์ตแล้วล่ะ ตอนนี้พอร์ตถ้าตามเกณฑ์น่าจะเหลือประมาณสัก 50% นะครับตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่
อ๋อเหรอ
นะครับที่บอกว่า
ลดไปแล้วเหรอคะ
ใช่ที่บอกพี่ม่อนว่า1ต่ำกว่า130ถอดเท่าไหร่ต่ำกว่า1 อันนี้เท่าไหร่ทีหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็มีลดมาเรื่อยๆแล้วล่ะนะครับ คราวนี้ก็ เหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีต่ำกว่า1280นะครับ ก็ ลดพอร์ตเหลือสัก30ก็คือขายออกไปสัก70นะเหลืออยู่สัก30ถ้าเกิดว่าต่างชาติยังขายอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่า อันนี้เป็นเกณฑ์สำหรับนักเก็งกำไรนะครับก็ action เป็นแบบนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดัชนีนะครับ เกิดยืนเหนือ1302นะครับ แล้วต่างชาติซื้อสุทธิหรือว่าสถาบันซื้อสุทธิหลักพันล้านนะครับ แล้วก็
ค่ะ
กลับมาเพิ่มน้ำหนักลงทุนเป็น 70% นะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดเหวี่ยงตัวเหวี่ยงไปมาอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 50% เนี่ยแหละครับ ดีแล้ว
อืมอืม
นะครับ
ก็ใช้เป็นตัวอ้างอิงได้นะคะหลักเกณฑ์ในการลงทุนนะคะ
สำหรับตัวเซ็ต ครับเพราะจริงๆตัวดัชนีก็จะมีผลต่อภาพรวมครับโดยภาพรวมคือที่ทาง
ค่ะค่ะ
fund flow ตอนนี้ก็ ทั้ง short future ทั้งขายหุ้นนะครับเพราะงั้นมีโอกาสที่เงินทุนจะทยอยไหลออก แต่ว่า
อืม
เข้าใจว่าสถาบันแกก็มีการซื้อส่วนมานะครับ ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่สถาบันนะว่าจะซื้อไหม LTF อะไรเนี่ยจะเป็นยังไงนะในช่วง
ค่ะส่วนได้ขนาดไหน อืม ค่ะ
ใกล้ๆปลายปีนะครับ
ช่วง อืม ค่ะ คุณแม่การในส่วนของกลุ่มหุ้นเองเท่าที่นั่งดูนะคะ กดหุ้นสื่อสารในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็ดันต่อ แต่ตอนนี้หุ้นสื่อสารก็ตอบรับข่าวไปหมดแล้ว ก็คือราคาไม่เปลี่ยนแปลงทั้ง3ตัวที่เห็นภาพชัดเจน หุ้นกลุ่มนี้คุณแม่จะแนะนำนักลงทุนอย่างไรคะ
ครับ
อย่างเช่น Intouch Advance True เป็นต้นนะคะ
จริงๆตัว Intouch ก็ยังดูไม่ดีทางกราฟเทคนิคนะครับ
ค่ะ
Intouch นี่ก็คงจะต้อง รอไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้ action อะไรก็หลีกเลี่ยงไปก่อน
ค่ะ
ส่วน Advance ก็ โดยทางเทคนิคก็ ดูไม่สวยเหมือนกันนะครับ
อืม
คือจริงๆกราฟกลุ่ม ผมก็จะว่า น่าจะ กลุ่มสื่อสารน่าจะไปออกตัวอื่นมากกว่านะ ตัวพวก
อืม
Advance Intouch อะไรยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ จากกราฟเทคนิคนะครับ
อืม
แต่ว่าก็
ค่ะ
ผมว่าจะหลายๆคนก็เล่นข่าวกันนะครับแต่ว่าในส่วน
ใช่ใช่ค่ะ
ตัว Advanced ในกลุ่ม ICT ผมว่า หลายๆตัวเขาก็กลับสวยกว่านะอย่างพวกแต่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับมันก็คือไม่ย่อเลยอย่างพวก Jasmine อย่างพวกไทยคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาก็ขึ้นของเขาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่คาดการณ์เรื่อง 3G อะไรเงี้ยครับแทนที่เราจะไปลุ้นพวกผู้ประกอบการที่เราขายให้ ผู้บริโภคนะครับเราก็ไปเน้น
บริโภค
พวกที่รับเหมาทำโครงข่ายอะไรไปอย่างเงี้ยครับน่าจะโอเคกว่าแต่ว่าไอ้พวกนั้นจริงๆก็มีคนเล่นมาเรื่อยแล้วนะ
คงอืม อืม ค่ะมาเป็นเดือนละ
ครับ มาเป็นเดือนแล้วล่ะนะก็มีการขายทำกำไรไปบ้างแต่ว่า
อืม
ถ้าพูดถึงโดยความเป็นจริงพวกนี้ผมว่ามันจะดีกว่า
อืม
เราไปโฟกัสพวก Advanced DTAC 2 อะไรเงี้ยนะ
AIT ก็ทะลุทะลวงมาแล้วนะคะหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ AIT ก็วันนี้ก็ดีดแรงนะจริงๆ AIT คือใช่มันมีข่าวผู้บริหารขายออก
อืม ดี 2 บาท อืม
ส่วนหนึ่งก่อนหน้านะครับมันก็
ทำกำไรมั่งเถอะนะกอดไว้ทำไมหุ้นอ่ะ
ใช่ ใช่ก็ลงไปหน่อยหนึ่งนะแต่ก็มันก็กลับมาดีขึ้นอะไรพวกนี้ครับผมว่าแล้วก็ถ้า
<laughs> ค่ะ
ICT ผมว่าน่าจะโฟกัสในพวกนั้น
สร้างเครือข่ายนะไม่ล็อกเล่ AIT มาหมดนะคะ Samtel
ใช่
SVOA อะไรเนี่ยที่เขาแนะนำมาในรายการเมื่อสักครู่นะคะ แล้วคุณเมฆมีพวกระบบคุณเมฆมองตัวไหนยังไงบ้างในมุมของคุณนะ
นะครับ จริงๆมุมมองผมก็กลุ่มนี้ก็ไม่ได้ จริงๆก็ลงทุนไปพวกตัว พวกจัสมินไทยคมแต่ว่ามันก็ต่ำแล้วมากๆแล้วนะครับก็อย่างนั้นไปแต่ถ้าเกิดว่าจะช่วงนี้ผมว่า
อ๋อฮะตาม อืมอืมอืม
มันก็จะมีลุ้นๆหน่อยแต่มันก็อึดอัดหน่อยนะครับอย่างมีพวกเทคกราฟสวยๆก็จะมีพวก
ค่ะ
CPF อะไรเงี้ยกลุ่มฟู้ดที่หลายๆโบรกเกอร์
อ๋อ
แนะนำอย่างเงี้ยนะครับถ้าตามกราฟเทคนิคก็บอกว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะอืมอืมอืม ค่ะแล้วฟิวเจอร์อ่ะจบละ
นะครับหรือ
หุ้นคุณเมฆก็ให้ตามสร้างระบบเครือข่ายใครตามรายการของเราก็ได้ตังค์ไปหลายตังค์นะเมื่อกี้คุณเด็กแนวให้มา SVOA อ่ะ
อ๋อใช่ใช่
<laughs> ขึ้นตุบตับตุบตับมาแล้วนะคะ
ใช่
อืมค่ะบาทก็เท่าไหร่26 27 28อ่ะ
ใช่ใช่รุนแรง
คุณแม่คะ กรอบของฟิวเจอร์นิดหนึ่งค่ะว่าตัวซีรีส์ Z เองนะกรอบขึ้นลงนะคะน่าจะอยู่แนวรับแนวต้านประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆในส่วนของตัว S50 นะครับก็มีแนวต้านที่ 883.8 นะครับหรือว่า 884 โดยประมาณนะกลมๆ 884
ถึง 844 884เนาะค่ะ
ใช่ก็พอดีว่าต่างชาติยังขายยัง short อยู่ครับก็ยังคงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วน
อืม
ด้านล่างนะครับก็จริงๆถ้าเกิดว่า ตัวซีรีส์ Z ไม่ต่ำกว่า 871 นะครับก็คิดว่ายังมีโอกาส rebound นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า
อืม
871 ก็ต้อง
หลุด
stop loss ขา long
ค่ะค่ะ
นะครับ
ย่อลองนะตัวนี้ตอนนี้ยังมองลักษณะนั้นนะคะทองค่ะ
ยังมีโอกาสอยู่ครับผมทองจริงๆมอง
ค่ะ ซีรีส์ V
นะครับ ถ้าซีรีส์ V จริงๆ ทองจริงทั้งต่างชาติทั้งสถาบันมีการ short ในส่วนของ ทองมาตลอดเลยนะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยทองยังมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะครับ ก็คิดว่า
อืม
น่าจะมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะครับ แต่ก็
ค่ะ
มี stop loss ขา short นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่น short ไว้ V คือว่าถ้า สูงกว่า 25,700 นะครับ ก็จะเป็น stop loss ขา short นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ 25,560
ครับผมถ้าต่ำกว่า 25,700 นะครับก็จะเป็น stop loss ขา short นะครับ
อืม
ก็ จะมีก็ลุ้นครับ ถ้าเกิดว่าทองลงไม่ต่ำกว่า 25,200 ก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับมานะ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าไม่ต่ำกว่า 25,500 เนาะ
25,000
25,000 ค่ะโทษที
25,200 ครับ
25,200 ก็มีสิทธิ์ rebound
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัส